สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พอกัน กับพ่อใหญ่ทวีคนเดิม หรือว่าตาวี ใน เรื่องความฝัน ฝันเกี่ยวบ้านยา ยาเฒ่า ฝันเกี่ยวบ้านยาเฒ่าพี่น้อง คืนนี่ล่ะฝันสดๆร้อนๆฝันเกี่ยวเพิ่น หรือว่าเพิ่นบ่มีแฮงหรือว่าจังไดบ่ฮู้ แต่สมัยเก่าเพิ่นล่ะเฮียนซ่านเพิ่นก็ได้ เอาเอาสู่พี่น้องฟังนำกัน ในคลิปนี้วันที่ยี่สิบแปด ใกล้มื้อเลขสิออกแล้ว ฝันเห็น ปูพี่น้องเรื่องความฝัน แต่ก็ฝันเห็นปูปู ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เพิ่นสูนมันมาขามา ตายเบิดทั้งสามตัว ในความฝัน พามาตายเบิดทั้งสามตัว เพิ่นเราสูนแหง โอ้ย มันใช้ออกซิเจนตลอดเลยพี่น้องเลย อันเจ็บยิ้ม ขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามที่บ่ทิมบ่ปากัน ที่ถูก นะครับก็ว่ากันพี่น้อง ในความเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์นำกัน แอดก็เฮ็ดคลิปไปเพื่อ พอได้ใส่ค่าฟืนค่าไฟ ค่าไฟงวดนี้มื้อนี้เดือนนี้ มาพี่น้อง หกร้อยกว่าบาท เดือนนี้ก็ได้ ค่าไฟ เห็นบ่หกร้อยกว่าบาทบ่ หกร้อยสามสิบเก้าบาท ค่าไฟ โอ้ย หาเงินเสียเอาไปใส่ ทั้งคนพิการทั้งคนป่วยวันนี้ ทั้งจ้างเพิ่นมาดูแลเดือนละหมื่น โอ้ย เอาอ่างฟังเพลอยู่พี่น้องเลย ออกซิเจนพี่น้องเห็นอยู่ นะก็คือ มี เอา ใส่ทุก ใส่ตลอด อ่า เปิดตลอดพี่น้องนะครับ ของ สุรินทร์ทีวี ขอบคุณพี่โจ เอ่อและพี่ทุกกี้ ที่ให้ออกซิเจนมอบออกซิเจนมาให้ ต่อลมหายใจให้กับกับผม นะครับขอบคุณหลายๆที่ ท่านให้ความเมตตากับผม และพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยที่ให้ความรักความเหลือตูน นะครับช่องขมากับบอยช่องนี้ ช่องคนพิการช่องนี้ พี่น้องก็จะว่าแอดเป็นอย่างคือไหวบ่งามแต่ มือผมไหวได้สำนีเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน นะครับเป็นมือคนพิการพี่น้อง นะครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเข้าใจ นะครับ ครับพี่น้องนะครับที่ การซองกับพี่น้องเห็นทีละ ลำรวยๆกับเพิ่นดอก เอาความจริงเว้ากันสู่กัน สิ่งใดเป็นจริงเขาก็เว้า พี่น้องเมตตากัน อยู่ตนกัน อ่า คอยเป็นพลังแรงเชียร์แรงใจ คอยกดไลค์กดแก้ให้น้ำแน่ เบิ่งให้น้ำแน่ พอได้ค่าอยู่ค่ายา ค่าฟืนค่าไฟพี่น้อง นะครับ เอาผมที่เขาเลี้ยงความฝัน ผมฝันเกี่ยวบ้านปูบ้านยาแต่สมัยเก่าคน แล้วก็ฝันเห็นเพิ่น เพิ่นมาขาหมาปูที่เพิ่นตายไปแล้ว ขาหมา ขาท้ายสามตัวมาก็ได้ ตายสามตัว ตาย สามตัวผมละเลียใจแห้ง บัดนี้ แล่นไปเบิ่งมันมันตาย มาสามตัววันบ่ตายบาดเจ็บซื่อๆซะ เปล่าโทรหาปอเต็กตึงมาซอย มูลนิธิ เปล่าเอารถไม่แก่ไปหาหมอท่าน ในความฝันน่ะ อันนี้เลยโทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจมาจับเรา จับว่าจับได้อีหลีเลยพี่น้องจับเราเนี่ย ฝันว่าเราสูญขามา พอมาตายสามตัวบริเบิ้งแท้ๆเราบ่ตาย โทรหาตำรวจมาจับเรา ตำรวจมาจับเราบัดนี้พี่น้อง บัดนี้ ปัญญาเนี่ย ก็ฝันเห็นเสียผ้าญา ตากอยู่เต็มอยู่ข้างบนมีคน เออ ถึงเงี้ยก็เป็นตาย้านตาย้าน ในความฝันพี่น้อง เออแต่ว่าที่เป็นเลขตัวใด ถ้าบ้านเลขที่ ห้าสี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อจะบอกพี่น้องก่อน แล้วก็ผมก็ฝันเกี่ยวรถผม คันที่ขี่ไปทำจิบคันห่างๆสปุกปี ที่เคยออกนะพี่น้อง ทะเบียนหก หกห้าพี่น้อง หกหกห้า บ้านเลขที่ญาที่ฝันเกี่ยวกับปู เมื่อคืนนี้ หาซีพี่น้อง หาซีเด้อ แล้วก็อายุเพิ่นก็ เจ็ดสิบเอ็ดปีพี่น้อง เจ็ดสิบเอ็ดปี อ่า ถ้าเลขมีศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สามพี่น้อง ถ้าเลขมีศูนย์เด้อ ก็จะเป็นศูนย์สาม เออ ศูนย์สามพี่น้อง ถ้าเลขมีศูนย์ เออ ถ้ามีศูนย์จะเป็นศูนย์สาม วันนี้สามเด่นพี่น้อง สามมา แอดมาร์กสามแล้วก็หมาย มาร์กสามลาย เดี๋ยวจะออกสี่สามบุ ออกสี่สามบุ เบิ่งเด้อบ่เสีย เออสันแอดบอกจังซี่นี่ วันนั้นคือกัน ออกสี่สามก็ได้บุหรือออกศูนย์สาม แต่บ้านเลขที่เพิ่น หาสี่ พันเกี่ยวรถแอด ว่าไปส้นกับรถอีหยังเขาบุทั้งหนามนเบิด ทะเบียนหกหกห้า เออแล้วก็อายุยา ยากับปูนั่นเจ็ดสิบเอ็ดปี เอออายุอายุเพิ่น เว้าสู่พี่น้องฟัง ในความฝันมาขึ้นสดๆร้อนๆนะครับนี่คือคลิป ล่าสุด โค้งสุดท้าย ก่อนหวยออก ประมาณสองมือ มื้อนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด วันที่หนึ่งคือมือส่งประมาณของพี่ของน้อง เอาที่ฝัน แม่นบ่แม่น ที่ฝันดีบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของ อ่า ของผมแล้วก็ เทวดาบ่ได้เมตตาบ่ หวังว่าพี่น้อง อ่าคงจะได้โชคได้มานำ หวังว่าเทวดาฟ้าดินเพิ่น เจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุ ให้เลขผู้ขาเขาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มีเงินมีทองเด้อสาธุ อาพี่น้องนะครับชื่นชอบก็จัด ขัดก็ขอให้ผ่าน นะครับนี่คือคนป่วย คนส้มเบามันก็อาจจะบ่ไพเราะ เพราะสนองหูพี่หูน้อง คือจังตอนเป็นหนุ่ม คือจังตอนพระท่านได้ป่วย นะครับผมผมผมทวีคนเดิม ลูกหลาน ของพี่ของน้องชาวอำเภอชุมแพ นะครับขอขอหอยขอแคนน้ำอีป้าอีลุง อีพ่ออีแม่ยายอายน้องลุงสุขุคนคือเก่า ช่องยูทูบทวีคนเดิม ก่อนจะมีสุขมือนี้ นะครับก็ กว่าจะมายืนได้สุขมือนี้ก็ย้อน มีพี่น้อง เอฟ ซีลุงป้า ทั้งไกลทั้งไกลทั้งเมืองนอกเมืองหน้า อ่ารวมถึงคุณหมอทุกท่านทุกคน ทั้งอำเภอชุมแพโรงพยาบาลชุมแพโรงพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ให้ความรักความเมตตา ความรู้ตัวกับผมมาตลอด นะครับฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซีทั้งชุมแพพร้อม น้องทางขอนแก่น ทั้งอุดรทั้งทุกคนอาจารย์ทุกๆสำนัก นะครับเพราะว่า แอดช่วงนี้ไม่ได้เอาเลขมาลงขอโทษขออภัย ป่วย เป็นใจกันเลยพี่น้องเด้อ อย่าจะเฝ้าไล่ ห่างหนีจากกัน นะครับอยู่น้ำกันไปก่อน นะครับอย่าจะเฝ้า กดยกเลิกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อติดตามไว้ ให้น้ำแน่เลขก็บ่หลายดอก เอาช่องเราลงเลขนะครับลงหน่อยโตหน่อยชุดหน่อยหาง ถือกระถือเลย นะผู้ติดตามก็จะได้ ลงได้มาน้ำกันเอาได้เวลาเวลาแล้ว พี่น้องบางคนก็ดี พี่ เป็นไซอีอย่าง ไปออกซิเจนพี่น้อง ไปออกซิเจนเดิน บางคนบ่ฮู้จัก ก็จะว่ามันใส่อีหยังบักนี่ ไปออกซิเจน อันจะไปเอ็ม ไปเบิดมือเบิดเคลื่อน เพิ่นค่าไฟก็ เปลี่ยนก่อนสี่ร้อยกว่าบาท เดือนนี้หกร้อย สามสิบเก้าบาท เอา สู้ไปพี่น้อง นะครับ ชีวิตยังบ่สิ้น ดิ้นรนต่อไป หากพี่น้องให้ความเมตตาอยู่ก็ เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน นะจนฮอดมือนั่นจนฮอดมือวันสุดท้าย นะครับ หากมือใดบ่ได้ยินเสียงแอด ก็คือมือนั้น หากนี้ หากเมื่อใดยังได้ยินเสียงแอดอยู่ เห็นป่วยบันไดก็จะลุกขึ้นมาสู้ สู้เพื่อความอยู่รอด ของตัวเอง เพราะว่าเราบ่มี <coughs> มีผู้ใดแล้ว <coughs> ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่ ยังกลับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อ <coughs> เอา เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง พอกันไหม นะครับในคลิปหน้าเพียงผู้ใดนั่น ฝากพี่น้องติดตามไว้ฝากพี่น้องติดตามชมน้องกัน ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง อย่าสิเจ็บ อย่าสิไข้อย่าสิป่วย อย่าสิยากอย่าสิจนเครียดนะพี่คนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้น้ำจะคนแน่พี่น้องลูกหลานของพี่ของน้อง คอยเบิ่งคลิปให้นำแน่ คอยเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ ก็ได้ใส่ขาไฟ คันบ่เฮ็ดจังซี่ผู้ค้าก็บ่มีเงิน ไปใช้ค่าไฟเพิ่น ด้วยความยากจน เป็นคนพิการพี่น้อง น้องก็คงจะหูดี เอา ฝากไปนำเป็นเรื่องช่องทาง ฝากไปติดตามไว้นำเนี่ยเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เบิ่งคลิปให้มันจบ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับ